แผนของเราเราก็ตั้งใจที่จะประมูลสามช่อง ก็คือช่อง High Definition Standard Definition ที่เป็น Variety แล้วก็ช่องเด็ก นะครับซึ่งก็ก็เป็นเป็นแผนนี้ ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องทางด้าน การลงทางด้านการลงทุน ก็อย่างเห็นว่าการเพิ่มทุนก็เป็นส่วนหนึ่งของเตรียมความพร้อมทางด้านด้านด้านทางด้านฐานทุน ครับ
ค่ะในเรื่องของนอกจากการเพิ่มทุนแล้วก่อนหน้านี้เราก็มีการที่ขายหุ้นของบริษัท
ใช่ใช่
ไป
ในการขายหุ้นเนี่ยการขายหุ้นเนี่ยมันเป็นสองเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่าอ่าโอเคได้เงินเข้ามาเพิ่มทำให้ทุนแข็งแกร่งขึ้นอีกอันหนึ่งมันเป็นเรื่องของการปรับ direction ของอ่าตัวบริษัทว่า direction ที่เราจะไปต่อไปเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ broadcasting นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เงินลงทุนที่มันอยู่ในรายธุรกิจอื่นที่ไม่ได้ไม่ใช่อนาคตของบริษัทเนี่ยเราก็จะ
อืม
เรียกว่าเราจะจะลดเรียกว่าจะลดลดการลงทุนลงนะครับ
แล้วแผนในการเอมไปที่ broadcasting โดยตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างคะเราจะได้เห็นความชัดเจนใน
อืม broadcasting ก็หนึ่งก็รวมถึงตัวดิจิตอลทีวี
ค่ะ
ตัวพวก Pay ที วี พวก Satellite ที วี พวกนี้ก็โดยตัวทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัว broadcasting นะครับก็เป็นธุรกิจใหม่ของบริษัท ซึ่งในอนาคตเนี่ยใน ห้า ปีเนี่ยเราคิดว่าส่วนงานของ broadcasting เนี่ยจะสามารถ สร้างรายได้เนี่ยเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดของบริษัท เพราะปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็มี existing business เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงนะครับเรื่องของตัว event เรื่องของ animation เรื่องของภาพยนตร์
อืม
นะครับเรื่องของ showbiz อะไรอื่นๆเนี่ยต่อไป broadcasting ก็จะโตขึ้นมาก็จะเป็นทั้งหมดเนี่ยประมาณ สอง เท่าจากจากวันนี้ครับ โดยที่ broadcasting เป็นครึ่งหนึ่ง ครับ
อืมแจงก็มองถึงว่าภาพรวมของตลาดทีวีดิจิตอลเนี่ยมันจะมีการแข่งขันที่มันรุนแรงมากขึ้นไหมคะ
ก็ โดยตัวช่องที่มันจะมีให้ประมูล ยี่สิบสี่ ช่อง มันก็คงเป็นการแข่งขันกันในมันมีตัว player ที่ที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ในทางเป็นจริงแล้วเนี่ยเราในฐานะคนทำ content provider เนี่ยมันก็ได้แข่ง
ให้เกิดประโยชน์ในเชิงธุรกิจนั้นต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆครับกลับมาเจาะลึกในความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ